สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเดินมาชม สวนสิริกิติ์นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับสวนรถไฟเราเดินมาจากสวนรถไฟแล้วจะเดินไปสวนสิริกิติ์ต่อนะครับไปครับเอาเลยครับสวยๆงามนะครับ นี่ เลยครับ สะพานสวยงามนะครับ ไปชมต่อเลยครับ ไปเลยครับเดินต่อนะครับไปยังที่สวน ไปชมสวนสิริกิติ์นะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับอันนี้เป็นสะพานไม้ข้ามเชื่อมต่อระหว่างสวนรถไฟ และสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็เดินไปชมนะครับ แล้วก็ข้ามฝั่งมาถึงแล้วนะครับสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อันนี้คือสวนดอกไม้ <coughs> สวยๆงามๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวจะพาเดินไปชม อันนี้สวนเชื่อมต่อระหว่าง สวนรถไฟและสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ไปแล้วครับเดิน เดินต่อนะครับเดินชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยๆงามๆนะครับวันนี้พามาชมมาเที่ยว อันนี้คือลำราง ที่เขาจัดสวยๆงามๆไว้นะครับ พาชมสวนในยามเย็นนะครับ ที่นี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยงามมาก พาชมพาเดินพาชมสวน ในแต่ละมุม มาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อนะครับ มาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ เพราะจะมีสวนใหม่ให้เราชมเสมอนะครับ สวนใหม่ๆให้เราชมเสมอ เพราะทางพนักงานเจ้าหน้าที่สวนก็จะมีดอกไม้มาสับมาเปลี่ยนในแต่ฤดูกาลอยู่ตลอดเวลานะครับ สวยงาม <coughs> อารามตานะครับ สวยงามอารามตาฝรั่งมังค่าก็มากมีนะครับ มาเที่ยวมาชม ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับที่เข้ามา ฝรั่งต่างชาติก็มีก็มานะครับเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดอกไม้กำลังจะเบ่งบานอีกเดือนหน้าก็น่าจะเต็มสวนนะครับ เพราะว่ากำลังขึ้นกำลังขึ้นอย่างเต็มที่ในสิ้นเดือน ประมาณสิ้นเดือนน่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาเอาหัวปลูกไว้เหมือนกับดอกกระเจียวนะครับ คล้ายๆดอกกระเจียวแต่สวยมากตระกูลเดียวกันกับดอกกระเจียวเลย ปลูกทีเดียวอยู่ได้ตั้งแบบเป็นปีๆเลย มันก็จะผลัดใบขึ้นมาตัดต้นออกผลัดดอกผลัดใบขึ้นมาทุกๆปีนะครับ ดอกตัวนี้ สวยๆงามๆประเภทเหมือนกับดอกกระเจียวนะครับ ต้นอะไรเหมือนกันทุกอย่าง แต่ไม่ทราบว่ากินได้ไหมนี่
แบบมันต้องนำไทยเหรอ
สวยงาม
พอแล้วเด้อ
สวัสดีครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับวันนี้พามาเดินมาเที่ยวนะครับ ที่สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เข้ามาชมแล้วเป็นยังไงมั่งครับ สวัสดีครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับวันนี้พามาเที่ยว สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์อีกแล้ว สวนแห่งนี้ก็อยู่ติดกับสวนจตุจักรเชื่อมต่อสวนรถไฟนะครับตรงข้ามสวนจตุจักร อีกด้านหนึ่งก็คือหมอชิดใหม่เข้าได้หลายทาง นะครับเข้าได้หลายทาง มาทางหมอชิดใหม่ก็ได้มาทาง หมอชิด เก่าก็ได้นะครับ จตุจักร นะครับสวยๆงามๆ สวยงามมาก นี่นะครับสวยงามมากครับเพื่อนๆ เราจะถ่ายให้ชมสวยๆงามๆนี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยงาม ไม่เหมือนที่ไหน สวนแห่งนี้สวยงามจริงๆนะครับ ใครมาก็อดจะนั่งถ่ายรูปไม่ได้นะครับตรงนี้ มุมนี้สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามมาก ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับอย่าลืมติดตามทางช่องนะครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับผมประเสริฐนะครับวันนี้พามาเที่ยวมาชมนะครับ มาชมของสวยๆงามๆภายในสวนนะครับ นี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์ สวยๆงาม สวยงามมาก แต่ละมุมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับวันนี้พามาเที่ยวมาชมสวน จตุจักร สวนแห่งนี้อยู่ติดกับสวนจตุจักรนะครับนี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยงาม ชมสวยๆงามๆนะครับ สวย สวยงาม สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ งามมาก มีคนออกมาเดินออกกำลังกายหลายๆคนเดิน หนุ่มๆสาวๆมาถ่ายรูปคู่กันก็เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปหลายๆที่หลายๆมุมนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ